ดีมื้อฝนตกรินจ้าพี่น้อง โอ้ย ตื่นขึ้นมากับฝนตกรินแซงแซะแซงแซะจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังบ้านเนาะ เปียกหมดจ้ะ ยายโสกำลังหว่านผักกาดน้อยจ้ะพี่น้อง เข้าป่าบ่ได้แล้ว ไปทางใดบ่ได้แล้วจ้า ฝนตกเนาะ ยายโสว่าสิมาเก็บผักอีตู่จ้ะ ไปเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้ ว่าสิไปหมกปลาดุกจ้ะ คิดอยากหมกปลาเนาะ แข่งฝนมาเก็บผักจ้ะพี่น้อง ผักอีตู่กะป่งนำบ่ทันจ้ะ กินดีแฮง ก็พอได้เก็บเนาะ ฝนตกริน ฝนตกรินว่าติ นี่ละ อยู่เมืองนอกเมืองไทยก็ฟ้าเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนตก ผักก็กำลังหั่น หว่านใหม่บ่รู้ว่าสิเกิดบ่เกิดเนาะจ้ะ หว่านถิ่มไว้จั่งซั้นล่ะ ที่ข้าได้กินจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินก็แล้วไปเนาะ โอ้ย ทั้งเหี่ยมือ เหี่ยมือ ต้นนี้ก็คือสิบ่ยัง คือสิจั่งใดเนาะ เก็บไปใส่รถหอมหมดจ้ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ปลูกกิน ปลูกกินปลูกอยาก เอานี่เหี่ย ตกพี่น้องตก รินแซงแซะแซงแซะจ้ะ ไปทางใดมาทางใดบ่ได้ จ้า ตอนนี้ก็ยายโสก็ซื้อปลาดุกมาตัวหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ที่เพิ่นคั่วเพิ่นหยังแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นแผ่เพิ่นหยังล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าก็สิมาล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพื่อบ่ให้เพิ่นคาวจ้ะ ก็สิมีเอาเกลือใส่จ้ะ เอาเกลือใส่ หรือผู้ใดมีวิธีล้างแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แตกต่างกันไปเนาะ อันนี้ก็แป้งนะจ้ะ แป้งขนมปังที่เฮ็ดบ่เบิดจ้ะ เอาไว้ถ้าล้างปลาล้างหยังก็ได้นะจ้ะ จ้ะ จ้ะ ล้างแบบนี้จ้ะ ล้างจนเฮามั่นใจพุ้นละจ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาจัดการหั่นกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เอาส่วนใดของปลาก็หั่นออกเนาะจ้ะ จัดการหั่นกันเลยจ้า หั่นหมกแบบบ้านๆของเฮานี่แหละพี่น้อง มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็หั่นเอาเนาะ ตอนนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายโสก็สิบ่เอาหัวเพิ่นเด้จ้ะ แม่นเอาไว้แม่นหมกแล้วก็บ่ได้กินเนาะ กินบ่ได้จ้ะ แข็ง ก็สิเอาแต่ส่วนท่อนนี้จ้ะ มาจัดการหมกกันเลยจ้า ทีนี้เนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาตำเครื่องกันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีตะไคร้ซอยเนาะ ตะไคร้แล้วก็พริก พริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็หอมแดง ใส่ลงไปเนาะจ้ะ ตำเครื่องหลายเท่าใดแฮ่งหอมจ้ะพี่น้อง บ่ว่าพื้นหมกปลาเนี่ยเนาะ เพิ่นจั่งบ่คาวจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาเนาะจ้ะ หมกแบบบ้านๆ จ้ะพี่น้อง ปรุงกันเลยจ้ะ บาดที่นี่ น้ำปลาใส่เนาะ แต่ว่าเกลือยายโสตำใส่แล้วจ้ะ ตำใส่กันกับพริกแล้วเนาะ แล้วก็ผงนัวจ้ะ ไผบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะเด้อ ปลาร้าหยอดนิดนึงเด้อจ้ะ อย่าไปใส่หลายเด้อจ้ะ ลูกโดดใส่จ้ะพี่น้อง ลูกโดดใส่ ผักอีตู่จ้ะ นี่แหละจ้ะหมกปลา หมกแบบง่ายๆ เนาะ คั่นคั่นคั่น ยองยองยองใส่กันจ้ะพี่น้อง ยองยองใส่กันเลยจ้ะ ยายโสสิบ่ใส่ใบมะกรูดเด้อจ้ะพี่น้อง กะสูตรไผกะสูตรมันเนาะ ใส่ตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วก็นี่ละผักอีตู่ พอจะซุ่มหอมอยู่เนาะ ใบตองบ่มีจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกตองบ่มีเนาะ นี่ละจ้ะ ใช้กระดาษฟอยล์คือเก่าเนาะ กระดาษฟอยล์ของเฮาแทนตองจ้ะ ว่าบ่มีตองบ่ได้กินหมกปลา บ่แม่นเด้พี่น้อง เฮาต้องหาวิธีเฮ็ดเนาะ เนี่ย หมกง่ายๆ เนาะ แล้วบัดนี้ยายโสก็สิไปหมกใส่ในเตาอบจ้ะพี่น้อง เอาไปปิ้งไปย่างในเตาอบเนาะ ส่ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไปย่างในเตาอบเนาะ มาเบิ่งหน้าตาสิเป็นจั่งใดจ้ะ ก้อยเห็ดเผิ้งหวานต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานที่ยายโสต้มไว้แล้วเนาะ ก็ก้อยคือจั่งก้อยเนื้อก้อยหยังเฮานี่แหละจ้ะ บักนาว ข้าวคั่ว พริกผง แล้วก็หอมเนาะ ปลาแดก น้ำปลา ชูรสจ้ะ ง่ายๆ เนาะ อีกเมนูหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ถ้วยหนึ่งก็พอจ้ะ กินบ่เบิด ตอนนี้เฮาก็มาเปิดเบิ่งหมกปลาดุกของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าตาจะเป็นยังไงจ้า ป๊าด หอมผักอีตู่ห่วยห่วยเลยจ้ะพี่น้อง ติดใบตองจักหน่อยจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วยเลยจ้ะพี่น้อง คือกันเลยกับเฮาหมกตั้งไฟบ้านเฮาเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันบัดทีนี้ แล้วจ้า แนวกินงายของเฮาเนาะ นี่ หมกปลาดุกย่างไฟเนาะจ้ะ หมกแห้งๆ จ้ะ แล้วก็ก้อยเห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหมากผักไซหรือว่าหมากมะระเด้อจ้ะ ที่ยายโสเอาไปย่างไฟเนาะ กับผักสลัดแก้วจ้ะ ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวมื้อฝนตกรินนะจ้ะ สวัสดีอีกเทื่อนึงนะจ้ะพี่น้อง หมกปลากินมื้อฝนตก อันยายโสบ่ได้นุ่งชุดนอนเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นชุดเอาบุญเด้อ อันเพิ่นทรงเพิ่นเป็นแบบนี้ซื่อๆ จ้ะ ชุดอีหยังเพิ่นก็ว่า ชุดอันญี่ปุ่น ญี่ปินเพิ่นนั่นแหม อีหยังก็ อาริกาโต อิเกเตะเพิ่นนั่นแหมพี่น้อง ยายโสก็เว้าบ่เป็นเนาะ มา มา ข้าวงาย แซ่บเลยพี่น้อง หอม ฝนตกรินแล้วคิดฮอดบ้านพี่น้อง คิดฮอดหยังวะติ คิดฮอดแต่คราวอัน อยู่เมืองไทยแต่กี้ค่ะ ฝนตกมา น้ำไหลมาจากทางภูแหมพี่น้อง บ้านยายโสอยู่บ้านนั้น ทางภูทางหยังเนาะ บ้านนี้เฮาไปยกสะดุ้งนั่นแหมพี่น้อง น้ำแดงๆ นั่นแหม น้ำแดงจึ่งขึ่งนั่นแหม ไปยกสะดุ้งเนาะ ยกสะดุ้งได้ปลา หมากผักไซยายโสมาลน ลนไฟ ได้ปลา ได้กี่ปลาขึ้นพี่น้อง น้ำใหม่ๆ เนาะ เห็ดเผิ้งหวาน ฟ้าใหม่ฝนใหม่ตะกี้ โอ้ย ไปยกสะดุ้ง กินแล้วก็สิเบิ่งเฟซบุ๊กซั่นตั๊วพี่น้อง ส่องเบิ่งเฟซบุ๊กก็ไปเบิ่งติ๊กต็อกแหน่ ก็เบิ่งอันนั้นอันนี้ พักผ่อนไปเนาะ เดี๋ยวมื้อใดแดดๆ ยายโสสิไปเก็บเห็ดให้เบิ่งจ้ะ ลูกโดด หมกปลานี่เฮ็ดให้เพิ่นเผ็ดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เผ็ดๆ จักหน่อย จั่งค่อยบ่คาว ตั้งแต่กี้อันยามมื้อแลงจั่งซี้ คันหนีจากบ้านจากเฮือนเนาะพี่น้อง คันตกค่ำมาแลงมาตะเว็น ตกค่ำมาแลงมาตะเว็นสิตกดินเนาะ คิดฮอดบ้านเด้จ้ะพี่น้อง ค่ำมาแล้ว โอ้ย คิดฮอดบ้านใจวี่ใจวอนพะนะ เฒ่ามาก็บ่เป็นจ้ะพี่น้อง บ่เป็น แต่ว่าคันฝนตกรินนี่คิดพ้ออยู่ คิดพ้อเฮาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ เฮ็ดแนวกินแนวอยากพอได้เว้ากันโสกันเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าป่าแหน่ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแหน่เนาะ แซ่บ หอมบักนาว หอมข้าวคั่ว ก้อยเห็ดเผิ้ง หลายโพดพี่น้อง คันสิเอาดอกบานมันนั่นน่ะ เก็บมาจั่งใดหาบมาพุ้นละ คันมันเป็นบ้านเฮานี่ก็เก็บมาจ้ะพี่น้อง ดอกบานมันเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็คือว่าล่ะ กินผู้เดียว มันกินบ่เบิด คันแม่นเห็ดมันปูนี่ขายได้จ้ะพี่น้อง เป็นราคา เห็ดอันนี้เพิ่นก็ขายกันอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็ต้องได้เลือกเนาะ แต่ว่าเมืองยโสอยู่เขาเจ้าก็บ่เห็นเขาเจ้ารับซื้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเมืองอื่นเห็นเขาเจ้าขายกันอยู่ เห็ดอันผึ้งหวานเนี่ย คันได้เห็ดมันปูจัก 4 กิโล 5 กิโลนี่ โอ้ย เป็นเงินพี่น้อง เดี๋ยวนี้โลละ 200 มันเขาเจ้าขายโลละ 200 โครน โลหนึ่งก็สิประมาณ 700 600-700 บาทบ้านเฮาจ้ะ คันได้วาง 10 โลนี่เนาะ ก็ 6,000 7,000 พุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ค่อยมีตัวล่ะ ไปบ่ถืกป่ามันก็บ่ได้ ได้เห็ดมันปูนั่นนะ หมากผักไซใหญ่นี่พี่น้อง เอามาเผาไฟแล้วบัดนี้ ขมๆ หวานๆ เด้ บ่ขมแฮงปานใด พอดีกับกินกับก้อยเห็ดเผิ้ง ฝนตกนี่แฮงสิออกคักพี่น้องเอ้ย เห็ดนั่นน่ะ จักหน่อยนี่เห็ดสารพัดเห็ดจ้า อยู่สวีเดนบ่อึดเห็ดกินพี่น้อง เดี๋ยวก็ว่าเห็ดปวก เดี๋ยวก็ว่าเห็ดอันอิหยังก่อ เห็ดน้ำหมากบ่ เพิ่นเอิ้น บ่แม่น เห็ดอิหยังก่อ เห็ดหน้าแล เห็ดอิหยังหั่นแหม บ่อึดเห็ดกินจ้ะ เห็ดปวกฝรั่งยายโสว่ากินแล้วคล้ายๆ กับเห็ดเฟียงบ้านเฮาพี่น้อง รสชาติคือกันเลย แซ่บ ได้กินจั่งซี้แล้ว โอ้ย อิ่มโดนเด้พี่น้อง พุ้นละ มื้อแลงพุ้นละจั่งสิหิว เอาละจ้า คลิปนี้ยายโสก็สิขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every